FC ไปแล้วนะ
Parce qu'ils ont limité l'accès au port de Montréal et l'accès au port de Québec pendant 2 heures.
<laughs> เขาน่ารัก
Et ça, évidemment, ça a une conséquence économique.
ย่ากลัวแต่นางแกเหนื่อยกลัวแต่นางจะเสียใจว่าเอาใจมากเลย ความดีเอาชนะทุกอย่างได้นางก็สุดท้ายว่า ลุงพลจะพ้นมลทินได้ก็เพราะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง อำนาจสีเส้นมักเหนือสิ่งอื่นใดเขาแต่ละคนก็บอกว่าเหนื่อยนะเหนื่อยแต่ก็ นี่แหละค่ะนะ FC
Tout le monde. Il y en a dans
ชลี
malheureusement, les travail sont pas bonnes.
ตามนางมาเหรอไป หนาวนะ
Qui ont des mauvaises conditions.
<laughs> หนาวมากเลยนะนางอยู่ไม่นานนะ ว่านางไม่ได้ใส่กางเกงมา นี่กลางคืนก็จะเป็นแสงสีแสงไฟ ปีนี้ไม่เอาซันตาคลอสมาตั้ง ฮะชาลีเยี่ยวแล้ว ชาลีอีปิดปิด <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว ชาลีชอบอากาศเย็นนะคะแสงแดดนะคะ FC เนี่ยแดดนะคะแดดจ้าเลย มันก็ปะทะกับหิมะ เป็นน้ำแข็งเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ มันก็จะอากาศหนาว ต้องใส่ถุงไม้ถุงมือถ้าจะออกมาข้างนอก ใส่อีโม่งแล้วก็ใส่กางเกงสองชั้น ใส่เสื้อคลุมกันหนาวนะคะ แดดดีมากเลยอะ แดดแจ่มเลย นี่แดด สลี มาแล้วเหรอ นางอยู่ทางนี้นะนาง นี่ <laughs> มาเร็วมาเร็ว มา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 คุยกับ FC กันหน่อยเร็ว คุยกับ FC หน่อย สวัสดีครับ <laughs> จามอีกแล้ว จามแล้วเป็นไร เป็นไร เสียงลมก็ดัง ชาลีไอ <laughs> ชาลีไปกินน้ำแข็งมา นั่นแหละน้ำแข็งติดคอ <laughs> รถมาแล้ว อยู่ในห้องน้ำมันไม่แจ่มมันมืดมันจะดูดำมาก <laughs> แต่อยู่ห้องนี้มันจะแจ่ม มันจะแจ่ม แต่ก็มานั่งคุยนานไม่ได้เพราะว่าถ้าจะคุยจริงก็ต้องแต่งแบบ <laughs> ถ้าจะมานั่งข้างนอกก็จะใส่ชุดกันเลยกันถุงไม้ถุงมือกางเกงหนาสองชั้นนะคะ อันนี้กางเกงออกกำลังกายชั้นเดียว ก็ต้องใส่ถุงมือใส่อีโม่งอย่างเงี้ยค่ะก็มานั่งคุยได้ถ้าฝนไม่ตก หิมะไม่ตกเยอะหิมะตกเยอะ หน้าจอโทรศัพท์พัง โทรศัพท์พังน้ำเข้า ขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ชาลีจ๋า นี่ FC นู่น ชลีเดินหิมะชอบ เนี่ยตรงนี้จะลื่นเนี่ย บึดเลยแหละ บึด บึด <laughs> ล้มเลยแหละเนี่ย ถ้าเดินเหยียบตรงแผ่นใสๆมันจะลื่นล้ม ชลีนางเข้าบ้านแล้วนะนางหนาวไป FC สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ ทุกท่านที่คิดดีทำดีจงมีแต่ความสุขเจริญสุขสมหวัง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ศาลท่าน มีใจเมตตามีความเป็นธรรม ขออย่าให้สีเส้นอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดเลยค่ะ แล้วก็ช่องข่าวต่างๆที่ไม่มีความเป็นธรรมก็ ให้มีความเป็นธรรมเนี่ยจ้ะ นะคะ อย่าได้ที่ขี้มายำเขาอย่าไปตัดต่อคลิปใส่ร้ายผู้อื่นมันบาป ไปแล้วค่ะใครทำดีคิดดีขอให้เจริญมีความสุข ทุกท่านนะคะสาธุสาธุร่ำรวยมีความสุข สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเด้อจ้ะสาธุสาธุค่ะชาลีมาชาลีเดี๋ยว บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ รถไปแล้วบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ